ป้าครับ เอามะม่วงสองแฝกคูณสามแฝกครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเป็ดขี้สงสัยในพูดแบบวิทย์วิทย์ ป้าครับ เอามะม่วงสามแฝกคูณสองแฝกครับ อ่า พี่ครับ รบกวนช่วยหยิบลูกอมให้ผมเป็นเมทริกซ์สามคูณสองได้ไหมครับ เราก็คงไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันมากในระดับนี้ถูกไหมครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องใช้คณิตศาสตร์ขนาดนี้ในการสั่งอาหารเนี่ย มันก็คงจะยากต่อชีวิตของเรามากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้เราเรียนคณิตศาสตร์ไปทำไมอะ เราโดนฝึกคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก เราไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะได้ใช้มันหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนที่บอกมาคือเราไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์หรอก โตไปเราก็มีเครื่องคิดเลข เรามีคอมพิวเตอร์ เรามี Excel เราไม่ต้องคิดเลขเองสักอย่าง แล้วเราจะนั่งสอบเลขไปทำไม ทำไมเราต้องโดนแม่ตี เพราะว่าสอบคณิตศาสตร์ไม่ได้ หรือว่า เออ ทำไมคุณครูต้องอยากให้เราเก่งคณิตศาสตร์ขนาดนั้น ตอนเด็กๆเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ไม่เคยเข้าใจครับ แต่ก็มั่นใจว่าคงไม่ได้ใช้ ขนาดเรียนวิศวะแล้วเนี่ย คณิตศาสตร์ที่ใช้มันก็ไม่ได้เยอะเท่าตอนมัธยมที่เรียน มันใช้เยอะแต่ว่ามันก็ใช้เนื้อหาอยู่ไม่กี่เนื้อหา แล้วยิ่งคนไปเรียนหมอเนี่ย ทุกวันนี้เพื่อนผมที่เรียนหมอบางคนเรียนคณิตศาสตร์หนักกว่าคนเรียนวิศวะอีกนะครับ ก็เขาจะเรียนคณิตศาสตร์กันไปทำไม แล้วคนในสังคมก็มองคณิตศาสตร์ในแง่ลบๆนะครับ อย่างที่ผมเคยไป อ่า อย่างที่ผมประชดให้ฟังไปตั้งแต่ตอนแรกครับว่า เออ เราไม่ได้ใช้มันอย่างนั้นอะ เราจะโดนบังคับเรียนทำไมอะ มันไม่สนุก มันคิดหนัก มันปวดสมอง วันนี้เราเลยมาคุยเรื่องนี้กันครับ คืออยากเล่าให้ฟังว่าผมมาเรียนสายวิทย์มาตั้งแต่เด็ก เรียนเรียนมาจนปัจจุบันก็เรียนวิศวะก็เป็นยังเป็นสายวิทย์อยู่ ผมก็มีความคิดเหมือนทุกคนแหละครับว่า เออ เราจะเรียนบวกเลขเร็วไปทำไม เราจะคิดเลขเร็วไปทำไม เราจะเรียนบวกเลขเยอะๆไปเพื่ออะไร เพราะว่าสุดท้ายเราก็ใช้คอมพิวเตอร์ได้ ใช้เครื่องคิดเลขได้ ผมเคยถามอาจารย์อย่างนี้เหมือนกันครับ ตอนสมัยมสอง อาจารย์ผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อาจารย์สูงอายุแล้วนะครับ แต่อาจารย์น่ารักนะครับ แต่แค่ตอนนั้นเขาก็หงุดหงิดนิดนึงที่ผมถามอะไรเขาอย่างนี้ เขาก็บอกว่า ถ้าเกิดใช้แต่เครื่องคิดเลขเนี่ย เดี๋ยวก็สมองเสื่อมหรอก เออ ไม่รู้จะคิดเอง ถ้าคิดเองเนี่ยมันจะได้คิดเลขเร็วๆไง จะได้ฝึก จะได้เก่งขึ้น สมองจะได้มีการพัฒนา ตอนนั้นเรายิ่งอคติกับคณิตศาสตร์หนักเลยครับ เพราะว่าก็มันมีเครื่องคิดเลขให้ใช้อาจารย์ อาจารย์ไม่เคยไปทำงานอย่างอื่นนี่ ใช่ไหม อาจารย์ก็ต้องอยากให้ผมไม่ใช้เครื่องคิดเลขสิ แต่พอเริ่มโตขึ้นมาแล้วก็เอาเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆคณิตศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้สอนเลขให้กับเรา วิชาเลขกับคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่ เออ เราก็เรียกมันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ามันมันไม่เหมือนกันนะ คณิตศาสตร์มันไม่ใช่ตัวเลขอะ ตัวเลขละมันเป็นแค่สัญลักษณ์ เราเจอมาในทุกๆวิชาอยู่แล้ว เราต้องเจอใน ทุกๆก้าวของชีวิตประจำวันมันเป็นสัญลักษณ์ถ้าคุณมองว่าไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้มันเป็นแค่สัญลักษณ์อะ อืมคุณก็รู้แค่ราคามะม่วงก็พอแต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกกันไปในถึงคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์สิ่งที่มันให้กับเรามากๆก็คือตรรกะครับ ตรรกะทางความคิดเนี่ย มันเกิดจากการที่เราฝึกฝน ซึ่งไอการฝึกฝนที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็กแล้วถ้าเราตั้งใจมันก็จะดีมากๆเนี่ยมันก็คือคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยมันฝึกตรรกะเราในการตีโจทย์ สมมุติถ้าคุณย้อนกลับไปเมื่อสิบหรือหลายสิบปีก่อนที่คุณเรียนโจทย์เลขง่ายๆครับคุณก็จะจำได้ว่าเออหลังจากคุณมีทักษะบวกลบคูณหารแล้วท้ายบทเนี่ยมันก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเช่นคุณลุงไปซื้อมะม่วงสองกิโลกรัมคุณป้าซื้อมาให้เพิ่มอีกสองกิโลกรัมมีมะม่วงกี่กิโลกรัม เนี่ยครับมันก็จะไล่ step โจทย์เนี่ยจากยากเอ้ยจากง่ายไปยาก ซึ่งไอสิ่งพวกนี้มันทำให้เราเห็นในสังคมอย่างชัดเจนว่าคนที่ ไม่มีตรรกะทุกวันนี้มันก็เยอะ คือผมไม่ได้หมายความว่าเขาโง่หรือเขาไม่ดีนะครับ อ่าในความหมายของคำว่าไม่มีตรรกะก็คือเออการคิดอะ ตรรกะเขาจะน้อย ซึ่งผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตรรกะน้อยในบางเรื่องเหมือนกัน เช่นการ เราอ่านข่าวหรือว่าเออเราเข้าใจอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยคิดอย่างถี่ถ้วน เราก็จะมองว่าเออ อาจจะเข้าใจแบบนี้เข้าใจตามบริบทมันซึ่งบางทีมันมีนัยยะแฝงหรือว่ามีสเต็ปลำดับเหตุการณ์ที่เราจะต้องคิดมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือสิ่งที่ เราเห็นชัดในคณิตศาสตร์มันพูดมันก็เหมือนอวยนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าคุณเรียนการเขียนโปรแกรมอ่ะคุณจะเห็นชัดเลยว่าในการเขียนโปรแกรมตรรกะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆลำดับการคิดเป็นขั้นเป็นตอนมันคือการที่คุณจะบอกโปรแกรมของคุณว่า คุณจะเริ่มจากเงื่อนไขไหนก่อนไล่มาเงื่อนไขไหนคุณจะวนลูปยังไง พวกนี้มันเกิดจากคณิตศาสตร์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคณิตศาสตร์มันได้เอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมขนาดนั้นไหมมันก็ใช้แค่เลขฐานสองเมทริกซ์ หรือถ้าคุณเขียนโปรแกรมลึกๆก็อาจจะใช้แคลคูลัส แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ไม่ว่าคุณจะเขียนง่ายหรือยากมันคือตรรกะทางความคิดครับ เรดาริโอนะครับเขาก็เคยพูดเอาไว้ในหนังสือของเขา ว่า ในโลกอนาคตอะภาษาที่คุณควรพูดได้อีกหนึ่งภาษาคือภาษาคอมพิวเตอร์ คุณจะต้องพูดได้สองภาษาคือภาษาอังกฤษและภาษาคอมพิวเตอร์ ซึ่งภาษาคอมพิวเตอร์นั้นนะมันก็ใช้คณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่สนใจคณิตศาสตร์เลยแล้วมองว่าคณิตศาสตร์มันไม่มีประโยชน์จริงๆมันมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ของมันออกมาชัดเจน ในการ ในคนที่เขาเรียนหมอนะครับเพื่อนผมอะเรียนหมอเขาจะเรียนคณิตศาสตร์เหมือนกัน ผมเรียนวิศวะนะผมต้องใช้คณิตศาสตร์ตรงๆเลยแต่พอไปเทียบกันนะครับข้อสอบของคนเรียนหมอในบางทีมันยากกว่าด้วยซ้ำอะเพราะว่าคนที่เขาเรียนหมอเขาจะต้องใช้ตรรกะในการ วินิจฉัยคนไข้ว่าเออคนไข้จะเป็นโรคนี้ไหม คนไข้จะต้องมีเหตุการณ์ลำดับคนไข้ยังไงว่าเออเนี่ยถึงจะมีโอกาสเป็นโรคต่างๆ บางทีอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องพวกนี้มันส่งผลต่อคุณในการทำงานถ้าคุณจะทำงานสักชิ้นหนึ่งอ่ะมีหลายคนมีปัญหาเรื่องการจัดการเวลาไม่เป็นในการทำงานนะครับ เวลาในการทำงานเนี่ย มันมีให้คุณจำกัดอยู่ละทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันมันขึ้นอยู่ว่าคุณอ่ะใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นไปกับงานแบบไหน ใช้ไปกับชีวิตแบบไหนถ้าคุณรู้จักการลำดับเหตุการณ์งานที่สำคัญก่อนหลังเนี่ยมันก็จะทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นทำงานได้ smooth มากขึ้นทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผมเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเป็น อ่า หนังสือจัดการลำดับชีวิตนะครับพอไปนั่งอ่านเนี่ยทั้งหมดมันก็คือ สิ่งที่เคยเรียนในคณิตศาสตร์มาทั้งนั้นนะมันก็คือเริ่มจากโอเคตัวที่ สำคัญก่อน แล้วไล่ลำดับความสำคัญ ไล่ลำดับความสำคัญ การจัดลำดับสถานที่ว่าทำนอกบ้านได้ไหมต้องทำในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ย มันก็เป็น ทักษะที่พัฒนามาจากคณิตศาสตร์เรียกได้ว่าในการทำงานของคุณถ้าคุณอยากให้งานออกมามีประสิทธิภาพหรือว่าการใช้ตรรกะทางความคิดทั้งหมดที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน มันมีพื้นฐานมาจากคณิตศาสตร์ทั้งนั้นแหละครับ คลิปนี้มันก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าผมก็อยากแบ่งมุมมองให้ดูว่าเออคณิตศาสตร์มันสำคัญกับชีวิตเรามากจริงๆผมไม่ใช่คนอวยคณิตศาสตร์เพราะว่าผมเองก็ไม่ชอบคณิตศาสตร์เหมือนกันแต่ทุกวันนี้ที่ยังต้องฝึกมันอยู่ยังต้องเรียนมันอยู่ต้องแก้โจทย์ยากๆเนี่ยก็เพราะว่าเออเราอยากมีตรรกะในการตัดสินใจ เราอยากจะคิดอะไรให้มีรูปแบบแบบแผน เราอยากจะลำดับเหตุการณ์ในการทำงานให้มันแน่ชัดแล้วก็ทำงานให้ออกมามีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองครับ